สวัสดีครับแฟนคลับ ช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะ มื้อนี้สิพามาเลาะทางคำผุนร่วมมิตร ล่าสุดคุณพ่อวิทูลนะครับ คำผุนร่วมมิตร หลังจากที่นางเอกบาสนี่ประกาศลงจากเวทีไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องมองหาศิลปินใหม่ มองหานางเอกใหม่ แต่ว่าล่าสุดมานี่บอกเลยว่านางเอกใหม่ของคำผุนนี่ดีกรีบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาอีหลี เพราะหยัง นั่นคือนักร้องสาวอินดี้ นักร้องสาวอินดี้คนสวยคนงามนะครับ มีชื่อว่าน้องนกหงสาประภาพร โอ้ นะครับ บอกเลยว่าฤดูกาลหน้านี่บ่ธรรมดาเลย คำผุนร่วมมิตรยังมีอีกเด้ คนที่สิตามมา แต่ว่านี่เป็นการเปิดโตคนแรกเท่านั้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศการเปิดโตในรอบนี้ในครั้งนี้นะครับ
เป็นสาวนักเรียน นักเรียน นักเรียนเรียน ม. อีแม่อีพ่อดาวมอเตอร์ไซค์ให้ใช้ ขับไปโรงเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนเพียรตั้งใจ บ่เคยเหลวไหลทะเลทลายออกเส้นทาง แต่มามื้อนี้ มื้อนี้ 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 มีบุญมีงานอยู่บ้านข้างหน้าขวางทาง สร้างมาคึดยากลำบากหัวใจของนาง สิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญน้อเฮา ย้อนเขาลือเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่ แห่ยามมื้อเช้า เสียงดังตึมตึม ตึมตึม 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 กระหึ่มตำใจเฮาเป็นตะม่วนเอาหาย โอ้ยนายคักแน่ ก็เลยแวะวับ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  ขับรถไปใส่รถแห่ เข้าไปจอดแท้แลอยู่หน้ารถแห่ ก็เลยแวะวับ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  ขยับไปเต้นแท้แล ยกมือแก้แด่ละอยู่หน้ารถแห่ จังแม่นม่วนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแล อย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ เด้อค่ะ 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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถแห่ ผู้สาวนักเรียน นักเรียน นักเรียนเรียน ม. มื้อนี้ขอขาดขอโดดโรงเรียนมาแห่ บ่ไปมื้อเดียวก็คงบ่ปึกดอกละแม่ สิแก้เอาดอกคันครูให้ศูนย์ให้รอ มื้อนี้ขอลาย้อนหนูนั้นคารถแห่ มื้อนี้ขอลาย้อนหนูนั้นคารถแห่
โอ้ย เพลงนี้เดี๋ยวแต่ฟังเทิงเวทีคำผุนร่วมมิตร ถามบัดเนี่ย ถามบัดเนี่ย เป็นหยัง เป็นหยังคือได้หันเหมาเป็นนางเอกหมอลำอยากมาเป็นนางเอกหมอลำ
มี FC ค่ะ มี FC เรียกร้อง แล้วก็สนับสนุน support ว่าอยากเห็นน้องอยู่ในวงการนี้ แล้วก็ไปให้สุดในความสามารถ
ไปให้สุด
แมนว่า น้องจะเฮ็ดอีหยังได้บ้าง อยากให้ไปให้สุดในสายอาชีพนี้ในความถนัดของตนเอ้ง
โอ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อยังมีคนคิดถึง ยังมีคนรอติดตามนะคะน้องก็เลยจะลองสู่
ลองสู่
ใช่ลองสู่แล้วก็เรียนรู้ศาสตร์ศิลป์ใหม่ๆค่ะ
เห็นบอกไป
เดชะบุญหนุนคำได้มาลามจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้า ขาวจะอารามแสง บนเวที ส่องแจ้งแสงส่องละอองสี รัศมีแพรวพราวทอแสงประโลมไหล ภายในใจตันตื่น ออกมายืนดอกวาดทาง สาดสายตาหนัวลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอาย ผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะบอนสิดำเนินเรื่อง ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่ากลอน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจงสิหูบอนเบาหนัก เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังคอยติชมไว้ จารไหนแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่เรื่องคือจังน้ำ เจริญขึ้น ผู้สุคน พี่น้องเอ๋ย
เอา พี่น้องก็สวดทั่วทันตัว โอ้ยลูกสาว
ตื่นเต้น
ป๊าด
บ่เคยลอง
ลูกสาวพอไปลักซ้อมมาถึงเนี่ย
ยังตื่นเต้นอยู่ พ่อคุยกับพ่อว่าสิ
อ่า
ได้มาอยู่นำนี่แหละค่ะก็เลยลองฝึกซ้อมเบิ่งว่าเจ้าของจะเฮ็ดได้บ่
อืม อืม อื ม โอ้พี่น้องฟังแล้วเป็นยังไงครับ พี่น้องลองให้คะแนนมาเบิ่งดูพี่น้องลองให้คะแนนมาเบิ่งดูครับพี่น้องลองให้คะแนนมาเบิ่งเนี่ยนะคือสิดีใจแท้ พี่น้องฟังแล้วเป็นยังไงนะครับพี่น้องฟังแล้วเป็นยังไงแน่นะครับ
ฝากไว้นำเด้อพี่น้องฝากไว้นำสำหรับนักร้องสาวอินดี้คนสวยที่ เปลี่ยนผันชีวิตมายืนบนเวทีหมอลำสำหรับน้องนก นะครับหงสาประภาพรนี่แหละเจ้าข่าวผลงานนั่นแหละค่ารถแห่โอ้นะครับแล้วก็นำเสียงในการล่ำนี่ก็บ่ธรรมดาเพราะว่าเบิ่งแล้วเป็นคนเสียงดีนะครับแล้วก็หน้าตาก็งามหุ่นก็ดีนำพี่น้องเพียบพร้อมกับบทบาท นางเอกอีหลีก็ต้องมาเบิ่งมาชมนะครับเวลามาแสดงลำเรื่องต่อกรจริงๆแล้วน้องสิเฮ็ดได้ส่ำใดนะครับกับความสามารถกับความท้าทายใหม่ถือว่า เป็นความท้าทายใหม่นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่สิแตกต่างกันพอสมควรได้กับการ ร้องเพลงธรรมดากับการที่มายืนอยู่บนเวทีหมอลำ นะครับในช่วงของโชว์อาจสิง่ายสบายนะครับแต่ว่าในช่วงของรำเรื่องต่อกรอันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์ จากแฟนคลับ นะครับด้านหน้าเวทีรอพิสูจน์หลายๆอย่างจากกระแสจากหยังว่าสิเป็นแบบใดสิปัง หรือว่าบ่ปังนะครับเราก็ต้องรอดูว่าพ่อวิทูลนะครับทางผู้บริหารคำผุนร่วมมิตรสิวางน้องไว้ในบทบาทใด บทบาทนางเอกเลยบ่หรือว่าบทบาทแบบใดอันนี้ก็ต้องรอดูรอชมแต่ว่าก็ฝากติดตามนะครับนี่คือข่าวสารเอามาเลาะวงการหมอลำมาฝากแฟนคลับให้ได้รับทราบกันนะครับมาอัปเดตกะส่วนอีกวงอื่นๆคันมีการเคลื่อนไหวแอดมินก็สิรีบเอามาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำนะครับ